ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เพราะว่าเราไม่มีผู้นำ เราไม่มีแสงสว่างให้กับประเทศไทยนี้ เพราะทุกคน มัวแต่ห่วงเรื่องของตัวเองไม่มีใครห่วงเรื่องของบ้านเมือง ผมเลยจะต้องเอาตะเกียงมาฝาก แม้กระทั่งท่านผู้นำพลเอกประยุทธ์ เพราะท่านมัวแต่ว่าจะไปร่วมกับพรรคโน้นพรรคนี้ แต่ปัญหาบ้านเมืองท่านไม่ค่อยสนใจ จึงต้องเอาตะเกียง แสงสว่าง เพื่อให้ท่านได้ส่องเพราะท่านเป็นผู้นำ ท่านเป็นผู้นำที่จะต้องนำประเทศนี้ ประเทศไทยให้แสงสว่าง แต่ปรากฏว่า ไม่มี ส่วนที่สำคัญ ก็คือ อันนี้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอ่ะกลับด้านหน่อย กลับด้านเลย ผมเตรียมไว้เรียบร้อย มันเป็นเรื่องน่าประหลาดมากคุณตามผมไม่ทันผมจะใช้เวลาไม่เยอะ นะครับ จริงๆเนี่ย ผมติเพื่อก่อ ผมเห็นท่านตำรวจกับอัยการ เมื่อวานนี้แถลงข่าว ผมว่าพอๆกัน ยังไงครับ คือตำรวจ เฉพาะเรื่องหลงจูเนี่ยที่ยกฟ้องเนี่ย พูดไม่เต็มปากเต็มคำ ส่วนท่านอัยการ ผมถามหน่อยคดีสวนงู CCTV ที่เห็นเมียตู้ห่าว พาคนไปก่อเหตุไปดูพื้นที่ ที่ภูเก็ต หาย หลักฐานไม่มี ปรากฏว่าอะไรหลุด วันเดียวยก คดีบอสว่ายังไง ไอ้ชัยนรงค์ที่โดนไล่ออกอะที่โดนปลดออกอะว่ายังไง ทำไมเฉยๆ ทำไมไม่มาแถลงข่าว ดังนั้นสังคมเนี่ยไม่ไว้วางใจทั้งตำรวจทั้งอัยการ แล้วทำไมสังคมมาเชื่อถือผมมากกว่าตำรวจและอัยการนั่นนะสิครับ คุณต้องตั้งคำถามตรงนี้ ผมเนี่ย มาติเพื่อก่อผมไม่ได้ติเพราะว่า ผมมาทำลายอะไรท่านแต่เพราะท่านมีพิรุธมากไป การที่ตำรวจกับอัยการมานั่งแถลงข่าวผมบอกได้เลยสังคมไม่เชื่อถือไม่เชื่อถือเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังตอนนี้ ตำรวจเริ่มโยนละโยนไปไหนอัยการเอาอัยการมานั่งด้วย ผมนะอัยการก็บอกว่าผมมีสำนวนคดี สมบูรณ์พยานหลักฐาน เดี๋ยวผมจะพูดให้คุณดูแล้วกันว่ามันเป็นเรื่องตลกแค่ไหนแต่สิ่งที่ผมพูด มีผู้สื่อข่าวไปถามบอกเฮ้ยชูวิทย์หมิ่นหรือเปล่าผมบอกได้แล้วล่ะครับผมไม่กลัว เพราะสิ่งที่ผมพูดเป็นประโยชน์กับสังคมและสาธารณชน ไปถามอัยการเลยไปถามตำรวจเลย ว่าสิ่งที่ผมพูด มีตรงไหนเป็นเท็จ ละผมจะพูดให้เร็วนะครับ ผมตั้งคำถาม ไปที่ตำรวจและอัยการที่นั่งแถลงข่าวด้วยกันพูดโจ๊กโจ๊กแจ๊กแจ๊กว่าโอ้ยมีหลักฐานครบมีเชื่อมโยงมีพยาน400 คนนะนู่นนี่นั่นทั้งที่จริงๆเนี่ย สำนวนคุณเนี่ย ขอโทษนะ ผมฝากเทียนไปให้คนละเล่ม ฝากเทียนไปให้คนละเล่ม ฝากเทียนไปให้ผบ.ตร.เล่มหนึ่ง ฝากเทียนไปให้ อธิบดีแดงเล่มหนึ่ง เพราะอะไร เพราะท่านนั่งเทียนอยู่เผื่อเทียนจะหมด เผื่อเทียนท่านจะหมด เห็นท่านทำงานดึกท่านบอกท่านทำงานทั้งวันทั้งคืน นะเอาเทียนไปคนละเล่ม เหตุที่ผมพูดอย่างนั้น เดี๋ยวคุณจะหาว่าผมมากล่าวหา ไม่เป็นไรเพราะทุกครั้งผมพูดผมจะมีพยานมีหลักฐานคุณบอกว่าสำนวนดีอยู่แล้ว สมบูรณ์อยู่แล้วพยานหลักฐานแม่น นั่นเท่ากับว่าคุณอยู่ในฝั่งที่ดีเฟนต์ผม ผมพูดอยู่ตลอดว่า มันจะแน่นได้อย่างไรล่ะครับ ก็ถ้ามันไม่แน่นมันก็ต้องไม่แน่นเพราะอะไร เพราะว่าวันนี้สังคม เขาดูหลักฐานที่ผมมีหลักฐานที่ผมกองเอาไว้หลักฐานที่ผมเอามานำเสนอหนึ่งผมพูดเลยเก็บหลักฐานแบบเว้นวรรค ทำไมเก็บหลักฐานแบบเว้นวรรคอ้าวก็คุณไปวันที่26ตุลาวันหนึ่งใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วคุณก็เว้นไป5วันคุณไป1พฤศจิกาอีกวันหนึ่ง เสร็จแล้วคุณก็ไป27ธันวาอีกวันหนึ่งแล้วคุณก็อ้างว่า เข้าพื้นที่ไม่ได้ปปส.มีระเบียบไว้ผมไปถามปปส.ปปส.บอกไม่มีระเบียบนี้ทำงานมา30 ปีไม่มีระเบียบนี้ อันนี้ก็อันแรกแล้วว่าคุณเก็บหลักฐาน เว้นวรรคนะสองขยักหลักฐานขยักหลักฐานอะไรโอ้ยมีเยอะแล้วพอแล้วไอ้เขียงไม่ต้องนะครับ สามรถของกลาง ที่คมไพลลองคมไพลเอารถเบนซ์เอสคลาสออกปล่อยนายหวังเทียนพุยอีกด้วย อันนี้คุณสอบหรือยังยัง เสร็จไม่พอลองหมาเอารถปอร์เช่ออกบวกกับอีกรถอีก3 คันยังไม่สอบหญิงจีเอกสารงองูช่วยเปิดหน่อยเอกสารงองู ผู้หญิงคนนี้ครับ ที่คุณเห็นในรูปเนี่ยถือถุงเนี่ย เดินขึ้นไป มีคนมารับที่สน.ยานาวารูปที่2ดูคลิปนะ คลิปมาเปิดมาเร็วเลยเร็วเลยนะเร็วเลยไอ้นี่ขึ้นไปก่อน เสร็จลงมานี่มารับแล้วเห็นไหม เดินนะเดินไปเดินไปคุณดูเห็นถุงนะ นี่นี่นี่ เดินถือถุงเดินถือถุงเดินถือถุง ผมถามคุณนิดหนึ่งคุณตั้งข้อหารองหมาใช่ไหมคุณตั้งว่าเขารับผลประโยชน์ใช่ไหมแล้วใครให้ ใครให้ ไอ้รองหมารอดอยู่แล้วเพราะอะไรเฮ้ยไม่รู้ใครเอามาวางไว้ นะคุณสอบผู้หญิงคนนี้หรือยัง นี่ไงคุณประกอบสำนวนนะคุณสอบหรือยังคุณสอบว่าใครเป็นคนให้ อ้าวคุณบอกรองหมารับประโยชน์รับจากใครล่ะ เพราะว่าคุณยังไม่ได้สอบผู้หญิงคนนี้เลยผู้หญิงคนนี้คือใครเปิดดูเลยครับ ผู้หญิงคนนี้ คือ นาง ชื่อไหนแล้ววะ สวยเหรียญ สวยเหรียญ คือคนนี้ คนนี้ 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 และคนนี้สวยเหรียญตามเอกสารนะครับสวยเหรียญ ตามพาสปอร์ตสำเนาพาสปอร์ตที่เอาไปทำยื่นหลอกๆไว้ที่สน.ยานาวา สวยเหรียญ คุณไม่ได้ไปสอบ เหตุที่คุณไม่ไปสอบ เพราะคุณจะช่วยเหลือกันอันนี้ผมบอกเลยว่ามันชัดได้ยิ่งกว่าชัดนะคนนี้คือสวยเหรียญเปิดรูปไปนะ ถามว่าทำไมคุณถึงไม่ไปสอบเขาล่ะคุณเว้นระยะวา2 เดือนผมไล่คุณฟังอันนี้รูปอันนี้รูปนะ ใช่ไหม ใช่ไหมคุณสอบเขาหรือยังป่านนี้หนีไปไหนแล้ว อันนี้หนีไปไหนแล้ว ใช่ไหม เนี่ยคนนี้ที่ถือถุงเงินไปให้รองหมาเนี่ย นะไม่เคยสอบครับเพราะอะไรคุณมีเจตนาอะไรปิดบัง ผมถึงบอกว่าคุณพูดได้คุณบอกสำนวนสมบูรณ์เรียบร้อยสำนวนสมบูรณ์เรียบร้อยยังไงผมก็ฟังแล้วผมก็งงอ่ะคุณปล่อยรถของกลางไปรองคมภัยคุณฟังดีๆนะครับเอารถเบนซ์เอสคลาสออกปล่อยนายหวังเทียนหุยไปด้วย รองหมาปล่อยรถบอสนะและยังไม่สอบหญิงจีนที่ชื่อซุยเหลียนผมให้เอกสารดูแล้วข้อที่3รถ11คัน ไม่ได้ตรวจอ้างว่าไม่มีกุญแจอ่ะ5ปล่อยผู้ต้องหาออกอีกหลานตู้ห่าวขับรถเอาผาด1 2 3 4นะชื่อหวังเจียนเฮาอ่ะคุณเอาสำเนาบัตรใบขับขี่มาใบขับขี่ของนี่คือตัวหลานซึ่งปรากฏอยู่ในรูป ที่บ่อนคุณเปิดที่บ่อนมา รูปบ่อนนะครับ ที่มีสี่เหลี่ยมเนี่ยนั่นนะ นี่แหละครับคือตัวหลาน นี่คือตัวหลานนะครับ กล้องทีวีผมแบบ HD เปิดไปที่ ใบขับขี่เขา คุณปล่อยไปได้ยังไง นี่แหละครับคือการทำคดีของคุณเหรอนะครับ